กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อีกแล้วนะครับ อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Mad City นั่นเองนะครับผม นี่ก็จะมาอัปเดต map นี้นะครับว่ามีอะไรไปไหนบ้าง โอเคสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ก็มี Archer Hero นะครับคือหรือฮีโร่ธนูนั่นเองฮีโร่ที่ถือธนูนะ แล้วก็ไลคูวิลเลียมวิลเลียน ไม่รู้นะว่ามันเป็นตัวอะไร นี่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 แบบนี้เลยนี่นี่แล้วก็ Criminal Custom คือเป็นการตกแต่งตัวเรา Airport Revamp มันอ่านแบบนี้ใช่ไหม ไม่รู้นะ แล้วก็ New Air which which has Snow has melted week หก Challenger Challenge อืม ประมาณนั้นนะครับผม โอเค เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผม ผมจะเป็นฮีโร่ก่อนนะ แล้วค่อยมาเป็น เอ้ย เราต้องเป็นผู้ร้ายก่อนดิ เป็น เป็นผู้ร้ายก่อน อ่า เฮ้ย ต่อยตำรวจ เฮ้ย ต่อยตำรวจ ต่อยตำรวจ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ววู้เฮียมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไปไปไปเฮ้ย มีตำรวจในนี้ด้วย เฮ้ย มันจะไม่ให้ผมออกเลยว่ะ เฮ้ย มันมาไล่ยิงกูแล้ว ไปแล้วจ้า หลบก่อน หลบก่อน หนีไปแล้วจ้า อุ้ย เกือบตก เกือบตกครับทุกคน เกือบตก เกือบตกนะ เกือบตก โอเค พี่ก็ออกมาได้แล้วนะ ออกสามครั้ง ภารกิจใหม่ Thunderbird แล้วกัน อุ้ย รถ รถ อุ้ย รถ รถ นี่ รถลายไทยสุดที่ ที่จริงมันไม่ใช่ลายไทยหรอก โอ้ โอ้ เฮ้ย อะไรวะ อะไรคือวงกลม โซนิกเหรอ เอาปืนก่อน โอ้ย โอเค เราต้องไปเอาปืนก่อนนะ เราจะสู้ไอ้พวกนี้ได้ มาได้ปืนแล้ว โอเค เราก็ได้ปืนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะไปไล่ยิงฮีโร่กันนั่นเอง เพื่อจะสวมบทเป็นวายร้ายนะครับผม โอ้ย run over อะไรวะ ยี่ห้า street อะไรก็ไม่รู้อะโอ้ ฮีโร่อยู่ไหนอะอย่าฆ่าฮีโร่ไม่ได้อยากปล้น ฮีโร่ก็ต้องอยู่ฐานฮีโร่สิ เออ วู้ฮู้อ้าวชิบหาย เฮ้ยว่ายน้ำแบบนี้ก็ได้หรอ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมได้ พลังฮีโร่เดี๋ยวผมมาอีกรอบนะครับผมซึ่งมันอาจจะนานไปนิดนึงนะแม่งฮีโร่หายไปไหนก็ไม่รู้ ไปตัดไปดีกว่า
Two thousand years later.
โอเคตอนนี้ผมยังไม่ได้พลังฮีโร่นะคือผมออกเข้าคุกประมาณ สองรอบแล้วยังไม่ได้เลยไอ้พวกฮีโร่นี่มันไปไหนหมดวะดูดิมีอย่างเยอะแต่หายไปไหนไม่รู้นี่อันนี้คือ custom ไหมนะครับผม Criminal Custom อันนี้คือหน้ากากนั่นเอง โอ้ โคตรเท่ เฮ้ยอันนี้สวยนะ อันนี้ดีกว่า Lightning นี่ซื้อเรียบร้อยแล้วก็เป๋า เออกระเป๋าสีอะไรดีสีอะไรดีสีนี้แล้วกันสื่อถึงความเป็นสีทองนั่นเองครับผม แล้วใส่หน้ากากไงอะใส่หน้ากากยังไงใส่หน้ากากไงอะหรือว่ามันจะใส่ให้เองเราไม่รู้ไม่รู้อะอะไรคือยังไง มันไม่ใส่หน้ากากให้ผมอะ โอเคเราตัดไปตอนที่เราฆ่าฮีโร่ได้กันดีกว่านะ
Five minutes later.
โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะสำหรับฮีโร่ ที่มีชื่อว่าอะไรนะ Archer Hero นั่นเองว้าวสุดยอดไปเลย ถ้าเราถือแล้วเรากด double click เอ้ยถุย double นั่นไอ้ spacebar น่ะ มันจะเป็นการกระโดดสูงนั่นเอง มีความเหนื่อยด้วยนะครับผม โอ้ย หัวติด นี่ผมจะมารีวิวไอ้ตัวนี้ก่อนเลยก็พลังมันมีอยู่คือ ยิงธนูออกเป็นระเบิดนั่นเองให้เรากดค้างนะครับผม นี่ให้เรากดค้างนั่นเองให้เรากดค้างนั่นเองนะครับผม โอ้ โอ้ damage ผมเห็นไอ้ตัวนั้นมันยิง damage ผมเหลือประมาณ น่าน่าจะเข้ายี่สิบสามสิบแล้วมั้งครับ แต่ผมจะไปฐาน วิลเลียมเลยนะครับผม Window Maker ไม่ใช่ นี่คันนี้ อ้อย โอเคนะครับเราก็มาถึงฐานฮีโร่เอ้ยฐานวิลเลียนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราต้องกดเข้าไปด้วยนี่เขามาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับผม สำหรับ ฮีโร่ตัวเอ้ยวิลเลียนตัวใหม่นะครับผมนี่เราสามารถล่องหนได้ด้วย ปิ้ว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  นี่ยิงดาวกระจาย ปิ้ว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 นี่โคตรหล่อเท่อะ ไป มันมีการเหนื่อยด้วยนะครับผม มาออกมาแล้วมา ตรงไล่ล่าครับผม เราต้องไล่ล่า อ่าเจอสองตัวเลย มาดูกันนะครับว่าผมจะฆ่ามันได้หรือไม่ โอ้มันหนีผมอ่ะ มันหนีผมทุกคน โอ้ยิงไม่โดนเลย เอ้ย เอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เอ้ยถึกจังวะ ยิงโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยกูยิงไม่โดนทั้งนั้นเลย ต้องเข้าไปใกล้แล้ว เฮ้ยคือกูยิงไม่โดนสักนัด อ้า มานะ เอ้ยสวยแตกไปหนึ่งตัว มาจ้า ฮ่าแตกไปหนึ่งตัวสิครับแตกไปหนึ่งตัวสิ แกคนนี้อ่อนแอกว่าหรอได้สิเดี๋ยวเราจะจัดหนักให้นายเลย ตาย ออกมาเลยเพื่อนเพื่อนมาเลย อ่าฮ่าฮ่า เอา เดินยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย